ง่วงก็ง่วงจะเล่นก็จะเล่นนะคะ ฮะ ง่วงก็ง่วงจะเล่นก็จะเล่น คาบไม้ตกแมวมานั่งเฝ้า แม่ก็ทำงาน หืม เล่นอะไรกันเพื่อนเขานอนกันหมดแล้ว ไม่เล่น กดดันจริงๆไม่เอา ร้องทำไม ร้องเรียกเหรอเดี๋ยวแม่ไม่เห็นเงี้ยเหรอ กลัวแม่ไม่เห็นเหรอต้องร้องด้วย ฮะ ดูดูดูมันทำ ดูมันทำ ทำตัวน่ารักเหรอ เออนอนไปซะ นอนนะ ไม่เล่นนะลูก โอเคไหมเนี่ยไม่เล่นนะไม้ตกแมวเนี่ยเก็บแมวเก็บนะโอเคไหม น่ะน่ะดูมันอ้อน ดูเด็กงอแงนะคะ ง่วงก็ง่วงจะเล่นก็จะเล่น เอาไงเลือกสักทางจะนอนหรือจะเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> งอแงอ่ะ กระเด้นงอแงอ่ะ แม่ทำงานอยู่อ่ะคนสวยแมว นอนก่อนได้ไหมตื่นมาแล้วค่อยเล่น ได้ไหมคะ ดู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  ดูนะคะ ชัดไหม ท่าทางชัดไหม งอแง งอแง ข้างหลังเขาเป็นผิวหนังนะคะ วิเชียรมาศชอบอยู่ในที่ชื้นชอบไปนอนในถังทรายเลยเป็นผิวหนังบ่อย ต้องมียาติดบ้านตลอดนะคะเดี๋ยวจะถามว่าเป็นอะไรน้องเป็นผิวหนังค่ะ มาแม่เล่นด้วยแป๊บหนึ่งนะ โอเคไหม อ่ะ ชอบจริงๆไม้ตกแมวเนี่ย ชอบจริงๆไม้ตกแมว อ่ะเล่นหนึ่งตา